เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ วันนี้ผมมีสัญญาณเตือนว่ารถคู่ใจของเรานะครับ ต้องเข้าตรวจเช็คช่วงล่างด่วนนะครับ สาเหตุจะเป็นยังไง อาการเป็นแบบไหน ผมมีรายละเอียดมาฝากเพื่อนๆในคลิปนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็มฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
You can get some.
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ผมได้จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับด้านล่างคลิปนะครับในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเจ้าช่วงล่างของรถคู่ใจของเรานะครับ ถ้ามีสัญญาณเตือนเหล่านี้อย่างที่ผมจะบอกเพื่อนๆในคลิปนะครับ ควรจะตรวจเช็คหรือเข้าอู่หรือศูนย์เช็คช่วงล่างด่วนนะครับ ไม่นั้นช่วงล่างของเพื่อนๆอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงสูงนะครับผมรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในคลิปนะครับโอเคนะครับช่วงล่างผมแจ้งก่อนนะครับ เป็นส่วนสำคัญของรถยนต์นะครับ ที่จะให้เราขับขี่อย่างมั่นคงและนุ่มนวลนะครับฉะนั้นเราควรจะดูแลช่วงล่างนะครับ อยู่เป็นประจำและสม่ำเสมอ รวมถึงหมั่นตรวจเช็คอาการผิดปกติเกี่ยวกับช่วงล่างด้วยนะครับ เรามาดูสัญญาณเตือนกันเลยทั้งหมดที่ผมจะมาฝากเพื่อนๆมีทั้งหมด 3 สัญญาณเตือนนะครับผมสัญญาณเตือนตัวที่1นะครับก็คือ รถมีอาการแข็งกระด้างครับ ถูกต้องครับเวลาเราใช้งานปกติเราจะรู้ครับว่ารถเราเนี่ยมันนิ่มมันนวลขนาดไหน หรือว่ามันเกาะถนนยังไง อยู่ๆวันหนึ่งนะครับ ตกหลุมหรือขึ้นคอสะพานแล้วมันตึกตึกตึกเหมือนรถมันแข็งกระด้างผิดปกติเหมือนขี่ม้านะครับผมอันนี้เพื่อนๆไปเช็คช่วงล่างได้เลยครับ ส่วนมากจะเกิดจากโช้คนะครับ ไม่คู่หน้าก็คู่หลังนะครับ เสื่อมสภาพนะครับ ไม่ยากครับวิธีการดูเรื่องโช้คเสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องช่างเลยนะครับ อันดับหนึ่งก็คืออายุการใช้งานของโช้คเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ ถ้าเราขับรถแล้วเนี่ยมันมีอาการแข็งกระด้างแล้วเราก็ นึกดูครับว่าเคยเปลี่ยนโช้คมานานหรือยังถ้าไม่เคยเปลี่ยนเลยสัก 5 ปีหรือ 100,000 กิโลก็แนะนำให้เปลี่ยนได้แล้วครับผม อันที่2ก็คือถ้าเพื่อนๆลงไปก้มมองที่ล้อรถทั้ง4ล้อนะครับ มันจะมีโช้คติดอยู่ล้อรถนะครับ ดูรอยรั่วซึมแตกหักของโช้คได้เลย ถ้ามีรอยรั่วรอยน้ำมันซึมออกมาจากโช้คนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนโช้คได้เลยครับผม วิธี2นะครับก็คือนะครับ เวลาวิ่งทางขรุขระหรือตกหลุมนะครับ มีเสียงดังช่วงล่างด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ เช่นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ วิ่งทางขรุขระมีดังกุ๊ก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 บริเวณช่วงล่างด้านหน้านะครับ หรือเวลาขึ้นเนินลูกระนาดมีเสียงดังกุ๊ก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 อยู่ช่วงล่างด้านหลังนะครับ ส่วนมากที่เกิดเวลาวิ่งทางขรุขระและมีเสียงดังจะเป็นพวกลูกหมากคันชักคันส่งนะครับ ผมให้ดูตามรูปนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ จะมีทั้งหน้าหลังนะครับ อันนี้ถ้าเรา ขับวันหนึ่งแล้วอยู่ๆตกหลุมมาดังกุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ยเข้าศูนย์หรืออู่ได้เลยครับให้เขาเช็คช่วงล่างให้นะครับอาจจะเป็นลูกหมากตัวใดตัวหนึ่งนะครับเสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนซ่อมบำรุงนะครับวิธี3นะครับก็คือดูจากสภาพยางของเรานะครับถ้าดอกยางมันสึกหรอไม่เท่ากัน หรือมีการกินยางนะครับไม่ว่าจะกินยางด้านในต่างด้านรูปนะครับผมให้ดูรูปนะครับหรือจะกินยางด้านนอกแบบนี้นะครับหรือยางมันเป็นคลื่นนะครับยางเป็นคลื่นวิ่งแล้วมันจะเสียงดังพวกนี้เป็นสัญญาณเตือนของช่วงล่างหมดสภาพนะครับรวมถึงศูนย์ล้อด้วยนะครับอาจจะศูนย์ล้อเพี้ยนด้วยแล้วก็ช่วงล่างนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับเช่นนะครับลูกหมากคันชักคันส่งหลวมนะครับมันก็จะทำให้กินยางด้านในหรือด้านนอกหรือลูกหมากคอม้าปีกนกล่างหลวมนะครับมันก็จะทำให้กินยางหรือยางสึกหรอไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นถ้ามีการกินยางด้านในหรือด้านนอกหรือกินยางไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยควรจะตรวจเช็คช่วงล่างนะครับซ่อมช่วงล่างให้เสร็จแล้วไปปรับตรวจเช็คศูนย์ล้ออีกครั้งหนึ่งนะครับเช็คศูนย์ล้อด้วยแต่ว่าต้องทำช่วงล่างก่อนนะครับไม่นั้นจะไปเช็คศูนย์ล้อไม่ได้นะครับมันจะเพี้ยนทำช่วงล่างให้ firm ให้ดีปกติแล้วก็ไปตั้งศูนย์ล้อนะครับอันนี้จะเป็นสัญญาณเตือนทั้ง3อย่างที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับในส่วนของแข็งกระด้างวิ่งมีเสียงดังทางขรุขระนะครับแล้วก็มีอาการกินยางรถยนต์นะครับทั้ง3อาการนี้เพื่อนๆลองไปสังเกตรถเพื่อนๆดูนะครับว่าเข้าข่ายสัญญาณเตือนที่ควรจะเช็คช่วงล่างแล้วหรือเปล่านะครับควรจะเช็คช่วงล่างอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถคู่ใจของเพื่อนๆนะครับ
Oh, come on.
สาระที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ